กูมานะครับ ถ้าไม่ฟ้องกูนะครับ ลูกหมา กูประกาศไปถึงอียานด้วยนะครับที่พยายามแค้นกูที่กูฟ้องมึง พี่สุนีสวัสดีครับ นะครับ ลำพังอียานยังเอาตัวเองไม่รอดอียานแค้น ฟ้องให้เข้านะอย่าจับมั่วนะ นะฟ้องให้เข้าสืบให้ได้ อีชาติหมา นะครับ ฟ้องให้ได้ แน่จริงมึงบินกลับมาไทยมาเป็นพยานให้กับอีดำ มึงมาเป็นพยานให้กับอีวันทอง นะ มึงกลับมา ถ้ามึงเก่งจริงอ่ะ ผมไม่ได้กลัวครับไม่ต้องห่วงผมครับให้มันฟ้องมาครับ นะให้มันฟ้องมาเพราะผมเล่านิทานทุกไลฟ์ ผมไปเอ่ยชื่อมึงตรงไหนอีวันทอง ฮะ วันทองนี่เป็นตัวละครเนาะ ฮะอีวันทอง กูไปเปลี่ยนกูไปเอ่ยชื่อมึงตรงไหนอีสัตว์ ฮะสะดีสะดิ้งกระแลงอีดอกทองออกมาเรียกร้องความสนใจจะฟ้องไอ้อ้วน ประกาศจะฟ้องไอ้อ้วนเพื่ออะไรเพื่อให้ เอฟ ซี สะใจเพื่อให้ เอฟ ซี ซื้อของอีเวน กูเอ่ยชื่อมึงตรงไหนอีวันทอง ฮะ กูเอ่ยชื่อมึงตรงไหนอีสัตว์ อีกระแลง ฮะ มีไลฟ์ไหนมั่งที่กูเอ่ยชื่อมึง อีวันทอง อีนางสามใจ <coughs> อีสามซอน อีกระแลงเนี่ยกูด่าเนี่ยกูด่าอีวันทอง กูเอ่ยชื่อมึงไหมเนี่ย ฮะกูเอ่ยชื่อมึงไหมอีวันทอง โอ้โหรับไม่ได้ไอสัตว์รับไม่ได้ที่ไอ้ไอ้อ้วนเล่นเรื่องไฟช็อตรับไม่ได้ค่ะ ไอ้ขาหมูเล่นเรื่องไฟช็อต ไอ้ขาหมูบอกว่าสะดุ้งเป็นคนเห็นเหตุการณ์รับไม่ได้ค่ะออกมาคู่ค่ะอีวันทอง อีนางสามใจ อีสามผัว ใครไม่รู้นะไม่เอ่ยชื่อนะนิทานนะ เขาเขาไม่ได้เอ่ยชื่อนะเออ อีสัตว์ นี่ด่าแม่งเลยไลฟ์นี้มีแต่คำด่าบอกเลยครับไลฟ์นี้ใครใจไม่ถึงหลบไปนะครับ หลบไปนะครับ เพราะว่าไลฟ์นี้มีแต่ส่วนสัตว์นะครับอยู่เต็ม <laughs> อยู่เต็มไลฟ์นะครับ การที่มึงออกมานั่งประกาศจะฟ้องไอ้อ้วนเนี่ยนะหากกูอ่านเกมมึงออกอีเวนจะเปิดรับบริจาคอีสัตว์ จริงปะ เพราะคนเกลียดกูเยอะจริงไหมล่ะ คู่ยังหมาอีสัตว์ไม่ฟ้องมาที่ทีบหน้าง่ายนะคะ ฮะอีวันทองอีสามผัว อีสามผัว อืมไม่ฟ้องมากูทีบหน้าง่ายนะอีสามผัว ฟ้องกูมานะ อีสามผัวมา อีเหี้ยกูบอกว่าน้องสะดุ้งในนิทานน้องสะดุ้งใครคะ น้องสะดุ้งเป็นตัวละครในนิทานนะคะ กูพูดผิดไหมล่ะ ว่าน้องสะดุ้งเห็นลูกมึงไฟช็อตอีสัตว์ปกปิดลูกคนโต กลัวลูกคนโตจะโดนข้อหาปล่อยปละละเลยตัวเองกลัวจะโดนข้อหาปล่อยปละละเลย อีเวนไปโยนขี้กับคนอื่น ฮะอีวันทองอีสามผัวอีกระแลง กระแตแต่แวด อีชัด มามา มาฟ้องกู มาให้ไวอีชิบหาย คู่แม่งอย่างนั้นนะคู่คู่ นะอีแต่แต่แวด อีสามผัว อ้าวคนดูห้าร้อยฝากกดไลค์แค่สองร้อยยี่สิบสี่อย่าไปกลัวมัน นะครับเราไม่ได้เอ่ยชื่อใคร ให้มันไปซื้อเอาเอง จริงไหมครับ เออถ้ามึงอยากให้เข้านะมึงเอาอียานบินกลับมาเอาอียานบินกลับมา มาเป็นพยานให้กับมึง กลับมา ฮะ อียานหน้านางหีมึงกลับมา นี่ท้าทายระบบเป็นไง ฮะอียานหน้านางหมอยมึงกลับมา อีสัตว์ตัวเองกลับไทยไม่ได้ กูจัดให้มึงเพิ่มอีกหนึ่งคดี กูจะไปเร่งหมายจับให้ออกไปไว หมายหนึ่งไม่มาหมายสองไม่มาออกหมายจับ อีสัตว์ดิ้นกันพานพานพานเลย ออกมาคู่กูใหญ่เลยตอนนี้นะคะเรากำลังจะให้แม่นะคะแม่แม่เรากำลังจะแกะดูนะคะกำลังให้ทีมงานทนายผู้มีความรู้กูให้โคตรพ่อโคตรแม่ทนายอีกสัตว์กูเล่านิทานเนี่ยกูเอ่ยชื่อมึงตรงไหนฮะอีสามผัว อีกระแลง ฮะ กูเอ่ยชื่อมึงตรงไหนอีกระแลง ฮะ อีสัตว์ อีช้างขย่งยิ้มอีหน้าไม่หลบตูดอีหน้าเหมือนหมอยอีหน้าอืมอีเหี้ยพี่ลาวันสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับนะ ไม่ทักทายใครต้องขออภัยกำลังเดือดกำลังเดือดไอ้อ้วนกำลังเดือดหลังจากที่โดนคู่ <coughs> ทำไมรับไม่ได้เหรอ ก็ลูกมึงถูกไฟช็อตอีเวน มึงรู้อยู่เต็มอก จริงไหม มึงทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ อีแรด อีซิเบตรอดอ จริงไหมครับลูกมึงถูกไฟช็อต ตาย โยนขี้คนอื่น มึงให้ไอ้วออุ้มขึ้นเขา พี่เพียงฟ้าสวัสดีครับ มึงให้ไอ้วออุ้ม ของลูกสาวคนโต ของลูกคนโตของมึงอีวันทอง อีนางสามใจ ใช่ครับทำให้วุ่นวายกันทั้งประเทศ หมดงบหมดหมดหมดงบเท่าไหร่ ฮะ มึงไปบอกตำรวจก็จบแล้วว่าน้องถูกไฟช็อตอีเหี้ย ทำให้วุ่นวายกันไปหมด อีส้นตีน มึงฟ้องกูมานะ ฟ้องกูมานะอีสัตว์ อีกระแลงมึงฟ้องกูมานะ คนเหี้ยอะไรกระแลงกระแลงเหลี่ยมก็เหลี่ยมหัวหมอก็หัวหมอกูไม่เคยเจอใครกระแลงอย่างนี้มาก่อนเลย จริงๆกระแลง มาให้ไวนะ กูรออยู่ กูรออยู่ นะ เออ กูก็เตรียมตั้งรับมึงไว้แล้วเหมือนกัน เข้าใจปะ เออ กูก็มีทีมงานทีมงานทนายตั้งรับมึงแล้วเหมือนกันก็ดูคลิปมึงทุกคลิปเหมือนกัน เออโอเคไหม แล้วกูจะเปิดกระโหลกมึงให้ กูจะเปิดกระโหลกมึงให้ นะ กูเลยนะ ลงบันทึกประจำวันของมึงไว้แล้วที่หนึ่งนานแล้วแหละแต่มึงคงจำไม่ได้หรอก ฟ้องมากูฟ้องกลับกูเดินทางไปมุกดาหารมึงต้องเดินทางมานครปฐม วัดกัน วัดกัน ไม่ยาก มึงกูเดินทางไปมุกดาหารมึงก็ต้องเดินทางมานครปฐม มึงฟ้องกูได้ กูก็ฟ้องมึงได้เหมือนกัน อีกระแลง